นะ
ใจ
ไบร์ทมันลาใช่ปะ
อยู่ ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้า
อยากทำบุญข้างบายบายมีเพลงนี้
ซึม
อยากทำบุญข้างเธอเหลือเกิน
โต
อะไรเพลงนี้ไงเคยฟังปะของพี่ออฟ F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  2อะ อยากทำบุญข้างเธอ เหลือเกินหากว่าเธอไม่เหมือน ไปด้วยกันได้ไหมอยากทำบุญร่วมกัน แล้วมา อะไรต่อไม่รู้ว่าลืม
โอ้ครูประชุมนี่หว่าวันนี้
ให้บุญนำไป
กูประชุมทุกอันเนี้ยแหละ
ให้เป็นแฟนชาตินี้คงดี พร้อมยัง มาตามนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา เอาดิไม่เล่น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อรหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ครับ
มิ
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อยู่ดีๆ
สุดลงไม่น่าเสียใจเตาะตึมตึมเตาะ
สุดลงไม่น่าเสีย อยู่ไป คีย์นี้ไหม
อยู่อยู่ไปอยู่ดีอยู่ดีดี อยู่ดีดีอยู่ดีดีอะไรวะอยู่ดีดี อยู่ดีดีอยู่ดีดี สุดลงไม่น่าเสีย
โซ่
ใจแดง
อุ้ย
ฟังเลย
โอ้ย
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
ดูรองเท้าดิ
อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้า ซึม
จะทิ้งอย่างเงี้ย
ทำตัวเมื่อสิ้นแล้วสองข้างแล้วใช่ไหม สองข้างแล้วใช่ป่ะ
สองอีกข้างนี้เปิดปากอะอีกข้าง ไม่กลัว
เฮ้ยไม่กลัวเหรอนี่เป็นหาเหรอวะ
ทำไมขวัญอ่อนจังวะ
นี่เป็นหาเหรอ ฮะ
เมื่อกี้ยังปึกในใจอ่ะ
ทำไม
มันไส้ใน